สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Honda Accord Gen แปด นะฮะสำหรับคันนี้มาเปลี่ยนเปลือกไฟหน้านะครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับเปลือกไฟหน้าอันเดิมใช้งานมานะครับ ค่อนข้างจะเหลืองขุ่นนะครับ แตกลายงาแล้วนะครับทำการเปลี่ยนเปลือกไฟหน้าใหม่ใส่คลิปแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าทำการอัปเกรดหลอดไฟหรี่นะฮะเป็นของ Philips แท้นะครับ อยู่ยาวๆเลยนะฮะสำหรับรุ่นนี้ ปกติ Accord ตัว Gen แปด ผมเคยเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี นะฮะที่เป็นหลอดจีนนะฮะเปลี่ยนไปสักระยะหนึ่งหลอดจะกระพริบนะครับแต่นี้เวลาถอดเปลี่ยนเนี่ยจะต้องมีการ รื้อนะครับโคมไฟหน้าออกมา ซึ่งมันค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ เลยแนะนำให้ใช้หลอดเป็นของ Philips ไปเลยนะฮะซึ่งอยู่ยาวๆนะฮะเป็นปีเลยครับ นี่ฮะ สีสวยนะหลอดไฟหรี่ แอล อี ดี นะฮะเพราะว่าการเปลี่ยนเปลือกไฟหน้านะครับ เห็นเปลือกไฟหน้าไหมฮะข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหลืองขุ่นแตกลายงาแบบนี้ครับ เปลี่ยนแล้วใหม่กริบเลยฮะเหมือนรถใหม่เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดใช้ Honda Accord ตัวนี้อยู่นะสนใจที่เปลี่ยนเปลือกไฟหน้าสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะครับหรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ